แล้วก็มาทำรังอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ย ขอบคุณคุณย่านะคะ ขอบคุณมากๆ คุณย่า เพนเห็นคนเขามาขายนมเปรี้ยวที่ ไอ้นมเปรี้ยวที่ตามไฟแดงอะคุณย่า เพนก็อยากจะช่วยเขานะ เพนอยากจะช่วยเขาอยากจะถ่ายคลิปให้คุณย่าดูเลยนะคะ เห็นเขาขายนะ บางคนเขาก็ใส่ชุดหมีร้อนก็ร้อนสงสารสงสารคุณย่า กว่าเขาจะขายได้แต่ละแพ็คแต่ละแพ็คอะค่ะ เห็นเดินที่สะพที่นั้นน่ะเวลาเพนขับรถอะค่ะ ถ้าวันไหนนะคุณย่าถ้าวันไหนเห็น ถ้าวันไหนเพนนี่นะเพนจะซื้อแล้วเพนจะถ่ายคลิปให้คุณย่าดู ทีก็มีของพวกบีทาเก้นพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ดัตมิลบีทาเก้นอะไรพวกเนี้ยค่ะ ขอบคุณคุณย่านะคะ ขอบคุณพี่ถาปณีด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ อยู่หน้าบ้านเนี่ยคุณย่า <chuckles> ชวนชม ที่บ้านน่ะมีต้นไม้มงคลนะ แต่ต้นดอกไม้ไม่ค่อยเยอะ ดอกไม้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ5ท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ดูท้องฟ้าสิ คุณย่าเป็นยังไงบ้างที่อยุธยา มีฝนไหม ท้องฟ้าครึ้มอย่างนี้ไหมคะคุณย่า พี่ถาเป็นยังไงบ้างที่โน่น สุราษฎร์ธานีเป็นยังไงคะพี่ มีฝนไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ5ท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ ไปเราไปเลาะลัดเลาะรอบบ้านกัน คุณย่าบอกไม่ตกเลยนะคะ กลางวันคงจะร้อนเนาะคุณย่าเนาะ กลางวันก็คงจะร้อนนะคะ มันรอกินอาหาร ดูมาไหว้ใหญ่เลย เห็นแม่มาแล้ว เห็นแม่มาแล้ว หิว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  หิว มีฝน2 วันแล้วค่ะ อ๋อ นะคะ ที่นี่ยังไม่มีเลยค่ะ วันนี้เช้านี้ก็เลยครึ้มๆนะคุณย่า แต่ว่าไม่รู้จะตกหรือเปล่า ไม่รู้จะตกหรือเปล่า โอ้ยเห็นแล้ววุ่นวายใจหัวใจใหญ่เลย วุ่นวายหัวใจใหญ่เลย รอกินอาหาร รอกินอาหารวุ่นวายหัวใจใหญ่ มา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 เดี๋ยวจะเอาให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาที่วางก่อนนะ รอก่อนรอก่อน หาที่วางโทรศัพท์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาอาหารให้นะจ๊ะ เออ อยากกินตรงนี้ละ